ตอนที่357ดีใจจนตัวลอย ขอบคุณท่านหมอเหลียงรบกวนท่านแล้วหลังจากหลินเว่ยเว่ยได้ยินเช่นนั้นนางก็ดีใจจนตัวลอยยาฮูไม่ต้องดื่มยาขมๆอีกแล้ว เมื่อมอบของขวัญที่นำมาด้วยให้หมอเหลียงแล้ว นางก็รีบจูงมือบัณฑิตหนุ่มออกจากบ้านหมอเหลียงราวกับข้างหลังกำลังมีโจรไล่ตามมาอย่างไรอย่างนั้นระหว่างทางกลับฝีเท้าเบาและมือก็แกว่งไปมาเหมือนจะบินได้แต่ตอนขามาเหมือนมีอะไรถ่วงขาเอาไว้ทำให้นางก้าวเดินได้ยากลำบากยิ่งนักสภาพต่างกันราวฟ้ากับเหว เจียงโม่หานเดินตามหลังนางเขาถึงขั้นส่ายศีรษะเบาๆเด็กน้อยคนนี้เวลาปกติดูเข้มแข็งเป็นอย่างยิ่งแต่ในความเป็นจริงแล้วนางก็เหมือนเด็กคนหนึ่งที่ชอบเอาแต่ใจเจ้าเล่ห์ตะกละและเกลียดการดื่มยาสขม เวลานี้หยวนเจียกำลังตั้งหน้าตั้งตารออาหารกลางวันของบ้านตระกูลหลินเพราะเขาเคยได้ไถ่ถามเรื่องบ้านตระกูลหลินกับตระกูลเจียงมาจากคุณชายรองลู่ซึ่งคุยโวว่ารสชาติอาหารของตระกูลหลินอร่อยเป็นอย่างยิ่งยังบอกอีกว่าไม่มีพ่อครัวคนไหนในเมืองหลวงมีฝีมือสู้หลินกูเหนียงได้ ดังนั้นตอนที่หลินจือเหยียนมาเรียกเขาไปรับประทานอาหารบ้านข้างๆในใจของเขาก็แฝงไว้ด้วยความหวังและความตื่นเต้นพอสมควรแค่อาจเป็นเพราะอาหารที่กินระหว่างทางและอาหารในโรงเตี๊ยมนั้นไม่ถูกปากเขาเลย ดังนั้นเขาถึงได้ หลินจือเหยียนเชิญแขกมาที่ห้องของตนพี่รองบอกว่านับจากวันนี้หน้าที่ในการต้อนรับแขกจะเป็นของเขาเพียงผู้เดียวโชคดีมีศิษย์พี่เจียงและว่าที่พี่เขยใหญ่อยู่เป็นเพื่อนเขาจึงไม่ประหม่ามากนัก การต้อนรับแขกของภาคเหนือล้วนต้อนรับกันบนเตียงเตาเตียงแสนอบอุ่นปรากฏทุกคนนั่งท่าขัดสมาธิเบื้องหน้าเป็นโต๊ะและอาหารที่เต็มไปด้วยควันร้อนระอุในสายตาคนทางใต้อย่างหยวนเจียจึงเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ยิ่งนัก เขาทำตามวิถีชาวบ้านท้องถิ่นคือถอดรองเท้าออกใส่แค่ถุงเท้าและพยายามเก็บปลายเท้าให้เรียบร้อยแต่ก็ไม่สำเร็จแม้จะเจ็บเท้ามากแต่เขาก็ยังนั่งท่าขัดสมาธิเหมือนพวกบัณฑิตเจียงไม่ได้อยู่ดี หลินจือเหยียนสังเกตเห็นสถานการณ์ของเขาจึงรีบพูดว่าคุณชายหยวนนั่งท่าไหนสบายก็นั่งท่านั้นเถิดขณะพูดก็ปล่อยเท้าที่ขัดสมาธิออกแล้วนั่งด้วยท่าไขว่ห้างสบายๆแทน หลินเว่ยเว่ยถือถาดด้วยมือข้างเดียวแล้วผลักประตูเข้ามาคล้ายกำลังเล่นกายกรรมหลินจือเหยียนที่นั่งอยู่บนเตียงจึงรีบเข้ามารับถาดไปจากมือพี่รองทันทีเจียงโม่หานถลึงตาใส่นางเด็กน้อยคนนี้เหตุใดจึงอยู่เฉยไม่เป็น หลินเว่ยเว่ยถลึงตาตอบกลับแล้วขยับแขนที่ห้อยอยู่บนหน้าอกที่ข้าใช้คือมือข้างขวาต่างหาก หัวสิงโตน้ำแดงหมูตงพอหยวนเจียตาโตขึ้นมาเล็กน้อยและแอบซาบซึ้งในใจคนตระกูลหลินจะต้องรู้ว่าเขาเดินทางมาจากภาคใต้สู่เมืองหลวงจึงเตรียมอาหารขึ้นชื่อสองอย่างของซูโจวและหางอโจวไว้ให้คาดไม่ถึงว่าจะได้กินอาหารบ้านเกิดในภาคเหนือเช่นนี้ อาหารที่เหลืออีก 3-4 อย่างก็เป็นอาหารชั้นเลิศซี่โครงหมูตุ๋นน้ำแดงเนื้อรมควันผัดต้นกระเทียมหมูทอดราดซอสเปรี้ยวหวานและผัดหมูทอดกรอบแม้จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของแดนเหนือแต่ก็ยังไม่ลืมนึกถึงชาวภาคใต้อย่างเขาหลินกูเหนียงช่างเป็นคนจิตใจดีเหลือเกิน หยวนเจียหันไปมองหลินเว่ยเว่ยแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเชิงขอโทษมือของกูเหนียงยังใช้งานไม่ค่อยสะดวกข้าก็ยังมารบกวนให้ท่านทำอาหารเหล่านี้อีก หลินเว่ยเว่ยโบกมือแล้วพูดพร้อมรอยยิ้มคุณชายหยวนไม่ต้องเกรงใจอาหารชั้นเลิศบนโต๊ะนี้ส่วนใหญ่เป็นฝีมือพี่สาวของข้านางแค่ขยับปากอยู่ข้างๆกำหนดเมนูอาหารที่จะทำบางทีอาจเพราะนางกลัวพี่สาวจะเบื่อเกินไป นางจึงพูดเย้าแหย่สักเล็กน้อยเพื่อสร้างบรรยากาศ บุตรสาวคนโตตระกูลหลินขอบใจแต่ข้าไม่ต้องการ อาหารบนโต๊ะเหล่านี้เป็นฝีมือของคู่มั่นหมดเลยหรือเผิงหยูเหยียนรู้สึกได้หน้าได้ตาขึ้นมาทันทีเขาจึงรีบพูดกับหยวนเจียว่ามาลองชิมว่าจะถูกปากคุณชายหยวนหรือไม่ น้ำเสียงที่เขาเอ่ยออกมาราวกับเป็นเจ้าบ้านอย่างไรอย่างนั้นทำให้หยวนเจียเกิดความสงสัยต่อฐานะของอีกฝ่ายขึ้นมาหลินจือเหยียนจึงรีบแนะนำให้พวกเขาได้รู้จักกันคุณชายเผิงท่านนี้เป็นคู่มั่นของพี่สาวคนโตอาหารบนโต๊ะนี้ก็เป็นฝีมือของนางเอง อ้อเช่นนั้นก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่าเหตุใดบัณฑิตคนนี้ถึงได้ปกปิดสีหน้ายากไม่อยู่หยวนเจียลองชิมหมูตงพอหนึ่งคำทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เปล่งประกายโอ้มันปลุกเร้ารสชาติแห่งความทรงจำในวัยเด็กของเขาขึ้นมาไม่ใช่สิมันเป็นอาหารซูโจวที่อร่อยกว่าตอนเขากินในวัยเด็กเสียอีก รู้แล้วว่าเหตุใดชายแซ่เผิงจึงทำสีหน้าภูมิใจเช่นนี้เพราะคู่มั่นมีฝีมือให้โอ้อวดนี้เอง คุณชายเผิงโชคดีเหลือเกินเมื่อเห็นเผิงหยูเหยียนทำหน้ารอคอยคำชมหยวนเจียก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยชมขึ้นมา เผิงหยูเหยียนฉีกยิ้มมีคู่มั่นที่ฝีมือทำอาหารเช่นนี้ก็ต้องเป็นโชคสำหรับเขาอยู่แล้วแน่นอนว่าโชคในคราวนี้ยังเป็นตัวเองสอดแสวงหามาได้บิดามารดาและพี่ชายก็ล้วนชื่นชมเขาว่าได้ทำเรื่องถูกต้องที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่งเลย แม้ด้านในหัวสิงโตน้ำแดงจะไม่มีปูเกือกม้าแมงดาทะเลเป็นส่วนผสมแต่ไม่รู้ว่าเพิ่มของกรอบอะไรลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติไม่รู้ว่าด้านในมีเครื่องปรุงอะไรบ้างเวลากินไม่กระทบความหอมของเนื้อและยังมีรสชาติเข้มข้นกว่าปกติ หลังจากลองชิมอาหารหลายอย่างหนึ่งรอบแล้ว ในที่สุดหยวนเจียก็ยอมรับว่าคุณชายรองลู่ไม่ได้พูดเกินจริงเพราะฝีมือของบุตรสาวบ้านตระกูลหลินไม่ใช่สิ่งที่พ่อครัวธรรมดาจะเทียบติด ไม่ทราบว่าพี่ใหญ่ของท่านทำอาหารขึ้นชื่อของซูโจวและหางโจวเป็นได้อย่างไรหยวนเจียพอใจกับอาหารมื้อนี้ยิ่งนักโดยเฉพาะเมื่อได้กินรสชาติของบ้านเกิดที่ห่างหายไปนานพ่อครัวในเมืองหลวงเหล่านั้นทำหมูตงพอออกมาไม่มีรสชาติดั้งเดิมเลยสักนิด เจียงโม่หานหรี่ตาลงเล็กน้อยขณะหันไปมองหลินจือเหยียนหลินจือเหยียนเริ่มพูดพร้อมรอยยิ้มพี่รองมีพรสวรรค์ในด้านการทำอาหารและขนมฝีมือของพี่ใหญ่ก็เป็นนางสอน ส่วนเรื่องที่ว่าเหตุใดจึงทำอาหารภาคใต้เป็นนั่นคงเพราะโชคดี ตอนพี่รองไปร้านขายหนังสือกับข้านางไปเจอสูตรขาดขาดหายหายมาจากกองกระดาษเก่าด้านในจดบันทึกสูตรอาหารจากทั่วล่าเอาไว้พี่รองจึงฝึกทำนับครั้งไม่ถ้วนเพื่อทำให้สูตรอาหารเหล่านั้นกลับมาสมบูรณ์นี่ก็เป็นเหตุผลว่าเหตุใดพี่รองจึงทำอาหารทางใต้เป็นคุณชายหยวนท่านคิดว่าอาหารสองจานนี้มีอะไรแตกต่างไปจากอาหารทางใต้ที่ท่านเคยกินหรือไม่ อันที่จริงแล้วด้านรสชาติปรุงออกมาให้คนใต้กินได้แต่ก็ยังเหมาะกับคนเหนือด้วยหลังใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงมาเกือบ10 ปีหยวนเจียก็ค่อยๆปรับตัวเข้ากับอาหารของทางภาคเหนือแล้ว ดังนั้นหัวสิงโตน้ำแดงและหมูตงพอจึงถูกปากเขาเป็นอย่างยิ่ง สำหรับน้ำแกงไข่ใส่ปวยเล้งอย่างสุดท้ายนั้นหยวนเจี๋ยไม่ทันระวังจึงดื่มเข้าไปเต็มๆหนึ่งชามหลังกินอาหารเข้าไปเยอะเช่นนั้นการกินน้ำแกงไข่ที่มีรสชาติอ่อนตัดเลี่ยนได้ดีตบท้ายถือเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม เขาอดไม่ได้ที่จะชมวิธีปลูกผักในลังไม้เหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่จริงๆหลินจือเหยียนจึงมีใบหน้าเปื้อนยิ้มทันทีพี่รองเป็นผู้คิดค้นในฤดูหนาวทางฝั่งพวกเราจะต้องเผาถ่านที่บ้านเราใช้ก็ไม่ต้องเสียเงินในห้องจึงอบอุ่นอยู่เสมอและเหมาะกับการปลูกผักพอดีพี่รองเป็นคนเสนอเราจึงลองปลูก แต่คาดไม่ถึงว่ามันจะเติบโตมาอย่างดูดีใช้ได้ ผักกาดกวางตุ้งและปวยเล้งจะนับว่ามีอะไรน่าตกใจในห้องของพี่รองยังปลูกแตงกวาพริกและมะเขือเทศอีกด้วยแม้พวกมันจะมีไม่มากแต่อาหารที่กินในคืนข้ามปีใหม่ของพวกเขาก็จะมีรสชาติขึ้นไม่น้อยแล้วเจ้าหนูน้อยไปดูต้นมะเขือเทศทุกวันเพื่อรอให้ถึงคืนฉลองข้ามปีแล้วเขาจะได้ใช้ผสมกินกับน้ำตาลขาว หลังเข้าสู่ฤดูหนาวบ้านตระกูลหลินก็ไม่ขาดแคลนเนื้อสัตว์และอาหารอยู่แล้วแต่พวกนางตั้งตาคอยในการที่จะได้กินผักหรือแตงในฤดูหนาวมากกว่าโชคดีที่พี่รองมีวิธีหลินจือเหยียนเริ่มสังเกตเห็นว่าไม่มีอะไรที่พี่รองทำไม่ได้บ้านอื่นนำไปทำตามแต่พืชผักก็เติบโตได้ไม่ดีเหมือนของพี่รอง หลังกินข้าวเที่ยงได้ไม่นาน ในที่สุดขบวนรถม้าที่ติดอยู่บนถนนก็เดินทางมาถึงตระกูลหลินเตรียมน้ำขิงรอพวกเขาไว้ตั้งนานแล้วด้านในยังเติมน้ำตาลแดงไปด้วยพ่อซัวถัวเหลืออยู่และบ่าวรับใช้ของบ้านตระกูลหยวนจึงได้ดื่มกันคนละชามใหญ่ ฮ่าฮ่า